สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนชื่อเรื่อง การเขียนชื่อเรื่องที่ดีในหนังสือราชการเนี่ยมีหลักการมีวิธีการเขียนอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับ คุณผู้ชมศึกษาเรียนรู้ในคลิปนี้ไปด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ ในการปฏิบัติราชการของเรานะครับ ในการเขียนชื่อเรื่อง ที่ดีเนี่ยนะครับ หลักการเขียนก็คือ เราจะต้อง ย่อให้สั้นที่สุดนะครับ ชื่อเรื่องเนี่ยจะต้องเขียนย่อให้สั้นที่สุด และก็มีความเข้าใจชัดเจนด้วยนะครับ สามารถที่จะเก็บค้นอ้างอิงได้ง่าย และก็สิ่งที่ไม่ควรก็คือไม่พึงใช้ชื่อเรื่องที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนชื่อเรื่องที่ดีเนี่ยควรจะย่อให้สั้นที่สุด เขียนให้เข้าใจชัดเจน สามารถเก็บค้นอ้างอิงได้ง่าย และก็ไม่พึงใช้ชื่อเรื่องที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ทีนี้นะครับ การเขียนชื่อเรื่องเนี่ยควรจะขึ้นต้นด้วยคำกริยาก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เช่น เรื่องขออนุมัตินะครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหานะครับ เรื่องขออนุญาต เรื่องขอเชิญ เรื่องขอหารือ เรื่องขอรายงาน เรื่องขอส่งแผน เรื่องตอบข้อหารือ เรื่องชี้แจง เรื่องร้องเรียนเป็นต้นนะครับ เราใช้คำกริยา ก็จะทำให้ ชื่อเรื่องนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเขียนชื่อเรื่อง การเขียนชื่อเรื่องเนี่ยเราจะต้องย่อให้สั้นที่สุดนะครับ เช่น เรื่องการขอหารือ การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง กรณี ที่ดินเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อมีแอ่งน้ำ นะครับ เราจะหารือในเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง กรณีที่ดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งน้ำนะครับ ว่าควรจะจัดเก็บภาษีหรือไม่ ถ้าเป็นชื่อเรื่องแบบนี้มันก็จะยาวเกินไปนะครับ เราอาจจะใช้ย่อๆว่าเรื่องขอหารือ เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ส่วนในรายละเอียดต่างๆนี้ที่เราจะหารือเนี่ยก็ควรจะอยู่ในเนื้อหาในเนื้อหาของหนังสือฉบับนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ ชื่อเรื่องว่าเรื่องขอหารือเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ต่อมานะครับ การใช้ชื่อเรื่องเนี่ยควรจะใช้ชื่อเรื่องที่เราสามารถจะเก็บค้นและก็อ้างอิงได้ง่ายนะครับ เช่น หนังสือชื่อเรื่องขอเชิญประชุม ถ้าเป็นการขอเชิญประชุมเนี่ยก็จะมี การเก็บการสืบค้นก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมีการประชุมคณะกรรมการต่างๆ การประชุมคณะต่างๆเนี่ย ค่อนข้างเยอะหลายคณะนะครับ แต่ถ้าเราระบุไปเลยว่า เรื่องขอเชิญประชุม คณะผู้บริหาร สำนักโยธา ครั้งที่เท่าไหร่ ปีพศอะไรลงไปเลยนะครับ ระบุชื่อไปเลยว่าการประชุมอะไรครั้งที่เท่าไหร่ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บนะครับ ไปค้นหาอ้างอิงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การเขียนชื่อเรื่อง การใช้ชื่อเรื่องเดิมนะครับ การใช้ชื่อเรื่องเดิมเนี่ย ก็สำคัญนะครับถ้าเราใช้ชื่อเดิมทั้งหมดเลย บางทีก็อาจจะทำให้สับสนได้นะครับ เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อยก็ได้นะครับ เช่น เขามีหนังสือถึงหน่วยงานราชการว่าเรื่องขอหารือเกี่ยวกับระเบียบ ถ้าเราตอบเขานะครับ เราใช้คำว่าเรื่องขอหารือ เขาก็อาจจะสับสนได้นะครับ ว่าเอาเขา หารือหน่วยงานของเขานะครับ ถ้าเขาขอหารือเราก็จะต้องใช้ชื่อเรื่องว่าเรื่องตอบข้อหารือ เป็นต้นนะครับ ก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ไม่ใช้ชื่อเรื่องที่ไม่พึงประสงค์อย่างไร เช่น เรื่องการไม่อนุมัติ การเลื่อนเงินเดือน นะครับ ไม่อนุมัติการเลื่อนเงินเดือนนอกเหนือโควต้าปกติเป็นกรณีพิเศษ ตรงนี้เราควรจะใช้คำว่าเรื่องการอนุมัติเลื่อนเงินเดือนนอกเหนือโควต้าปกติเป็นกรณีพิเศษ ตัดคำว่าไม่ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในเนื้อหาเนี่ยค่อยไปอธิบายรายละเอียดนะครับว่าการอนุมัติการเลื่อนขั้นเงินเดือนนอกเหนือโควต้าเป็นปกติ เป็นกรณีพิเศษเนี่ย เป็นอย่างไรในรายละเอียดของหนังสือ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ หลักการเขียนชื่อเรื่องในหนังสือราชการที่ดีนะครับ ที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้ลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็อาจจะนำไปปรับใช้กับ การทำงานของหน่วยงานของเราได้นะครับ